โอเคครับผมขอต้อนรับกลับเข้าสู่การ cast เกม Outlast The Whistleblower ในพระเอ้ยใน part ใน part ที่ห้าหรือเปล่าไม่ part ที่สี่ใช่ part ที่สี่นะฮะเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับผมโอเคนะฮะมามามา let's go let's go มาเล่นกันต่อเลยผมค้างไว้ตรงไหนแล้ววันเนี้ยผมมันก็จำไม่ได้ฮะ frame rate มันจะตกตอนแรกนะฮะต้องต้องขออภัยแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว frame rate มันจะพุ่งเด้งกลับขึ้นมาอ่าเรียบร้อยแล้วตรงนี้มีโบสถ์โบสถ์หรือเปล่าไม่ใช่โบสถ์แต่มีเอกสารนั่นใครอ่ะใครอ่ะ Agent สี่สิบเจ็ดหรือเปล่าฮะมาจาก Hitman ทุกคนหัวล้านหมดเลยตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้มีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางนี้ทางแห่งแสงสว่างนะฮะมาโอเคถ้าจะไปเอ๊ะนี่ผมวิ่งวนหรือเปล่าอ๋อไม่ไม่วนไม่วนโอเคผมเข้ามาที่เอ๊ะผมวิ่งวนหรือเปล่าเนี่ยเหมือนผมจะวิ่งวนอ่าใช่ผมผมวิ่งวนผมวิ่งวนมีอะไรที่ผมสามารถทำได้ตรงนี้ได้บ้างฮะมันมีไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ผมก็เลยแตะรั้วไม่ได้แต่มันมีทางนี้ให้ไปแล้วก็ไปทางนี้สิครับเราจับไม่ได้ตรงนี้ไฮวอลเทจโอ้เป็นไฟฟ้าหมดเลยอะเอาไงล่ะทีนี้อ๋อไม่ไม่ถูกแล้วเมื่อกี้เราเรามาทางนี้แล้วเราไปทางนี้โอเคไม่น่าจะใช่ทางเดิมนะฮะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็พอสเกมไปเราก็เลยลืมทางแต่น่าจะเป็นทางนี้นะฮะใช่ใช่ไม่ใช่ทางเดิมแต่เสียงดูไม่ค่อย
You're one of those Murkoff sons of bitches, aren't you? I want to show you something! Blood will out! There are always drains, always wounds!
อ๋อตรงนี้ปิดไฟฟ้าโอเค
Show your fucking self!
โอเค ตรงนี้ไฟฟ้าปิดแล้ว เราก็ไปที่ประตูนั้นนะฮะ โอเค ประตูนี้ก็น่าจะเปิดได้แล้ว อ้าว เปิดไม่ได้เหรอ The power still on electricity. I need to think this. I thought the power was evident that some manageable, some human force still control the same small part of mouse manage and อ้าวทำไม the power still on ล่ะ แสดงว่าผมต้องไปปิดอีกรอบอ่ะ อุ้ย ไฟช็อต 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 แสดงว่ามีคนไปเปิด ผมว่าไม่ดีแล้วแหละ ผมว่าไม่ดีอะ ลงไปผมต้องเจออะไรแน่นอน เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เนี่ยนะฮะ โอ้ย นี่ไง โดนต่อยเลย โอ้ย แม่งมาแล้ว วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ แบตจะหมดอีกแล้ว แบตหมดบ่อยยังเลยวะ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปครับ อืม ไปครับ ไปครับ ไม่ต้องมาฮะ ไม่ต้องมา ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้แหละ โอเค โอ้โห เปิดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย นี่ไปไม่ได้ ไปทางนี้แทน เฮ้ย วอลไรเดอร์เหรอ พี่วอล พี่วอลอย่ามานะ พี่วอล แบตจะหมดเปลี่ยนทางกัน โอเค จะออกมาข้างนอกฮะ ตรงนี้มีอะไรไหม มีแต่คนตาย ต้องการถ่านฮะ ใครก็ได้หาแบตเตอรี่มาให้ผมที อุ้ย อะไร อะไรไม่รู้ แต่ไปแล้ว พอผมรู้มาว่าภาคที่แล้วกระโดดในน้ำมันเร็วกว่าวิ่งฮะ โอ้ วอลไรเดอร์อย่ามานะ สภาพแบบเนี้ย ไอ้แบต แบต เออ มีไปทางไหนได้ฮะ นี่ไง ทางนี้ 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 โอเค โอ้ย เต็มหน้าเลย I would, I would be so easy. I don't believe it anymore. Getting to the, there is no truth, only lie. We have to the by all is our children. Lisa, I will take easy way out if it wasn't for the boy. Damn this place to hell. I'm suffering. Get out. ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้ว แต่ว่าเรามีแฟน เออ ไม่ใช่เรามีแฟน เรามีลูกแล้วนะครับ เนี่ย แล้วเรามาแบบโดนอะไรแบบนี้ โหดร้ายจริงๆ นี่เอาที่ไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นหอส่งน้ำอะไรบางอย่างนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ต้องวิ่งกระโดด ฮึบ โอเค เสียงเหมือนวอลไรเดอร์นะฮะ แต่คงไม่ใช่ คงจินตนาการมโนมโนไปเองนะฮะ อย่ามโน อย่ามโน ลองได้แค่นี้นะ <laughs> โอเค ทางนี้ขึ้นข้างบน อ่า อ๋อ มันเป็นเหมือนท่อน้ำหรือเปล่า อย่างนี้เราออกมาที่ไหนแล้ววะเนี่ย โห เราหลุดมาอยู่โลกไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็ต้องกระโดดอีก ฮึบ ขึ้นไป ขึ้น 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 อย่าหักมา หัก หัก โอ้ย การเดินทางไม่เคยปลอดภัยสำหรับผมเลย โอ้ย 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 เย้ย โอ้ย
Don't need any sisters.
ฮะ
Maybe some,
เสียงผู้หญิงเหรอ
some girls that ain't bloody.
You ain't old enough to be worrying about it.
We have worse problems.
Grow some hair on your pecking Tilly. Then
เสียงเหมือนผู้หญิงฮะ
I hear some.
เสียงเหมือนผู้หญิง เสียงเหมือนผู้หญิงเลย มีผู้หญิงในสถานที่นี้แบบนี้ด้วยเหรอครับ
If we had a visitor, if we did, he could be our goat.
What in creation you talking about?
He just likes to hear himself talk. We need a goat.
There's reason here.
To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh.
ตรงนี้เหมือนเขาวงกตเลยฮะ อะไรวะแบตจะหมดอีกแล้ว part นี้หมดเร็วไปนะ ดูดิแล้วไม่ใส่นี่มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ โอ้ มีแบตเตอรี่พอดีตรงนี้ โอ้ thank you thank you ไปดีครับ ติดอะไรฮะเนี่ย แบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้ว เปลี่ยนถ่านก่อน โอเค ไปต่อ
A gift for the groom.
อุ๊ย อุ๊ย อะไร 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 เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรไม่รู้แต่เดินงงทางมากแล้วมาถึงได้ไงเนี่ยงงเหมือนกัน โอ้ Back inside light the harder I try to escape the deeper I get dead man unsurprised anymore suicide หอฆ่าตัวตายฮะ คือเขาทนไม่ไหวว่างั้นเถอะ ก็เลยฆ่าตัวตายเลย อุ้ย อุ้ย อ้าวหวัดดี
If they, if they catch us, they'll give us to him.
The man does
The man downstairs. Bad.
very bad.
Very bad. Very, very bad.
อ๋อแสดงว่ามี มี มีคนจะพยายามจับพวกนี้ไปอีกนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้น อ่า แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ อ๋อ ทางนี้ โอเค ปึ๊บ อุ้ย
Walls! Kill the rats! He's here! Inside the
โอ้
walls! Kill him!
จะมาฆ่าอะไรกู ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
This idiot wants to die!
โอ้ย เข็นแล้ว โอ้ตรงนี้มันเหมือน
There's a, a leak
เขา วงกตชัดๆเลยฮะ
passing down about
ประตูนี้เปิดไม่ได้ ไปทางนี้
it's us. You want to shut him up? Anything?
อ้าว เปิดไม่ได้
An interloper. You hear things. Water in time. Drill a hole in anything. Oh, hell, I hear things. Oh, a lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny, pink, and deaf and blind. Go find yourself a possum titty.
ผมว่ามันโรคจิตนะผู้หญิงตรงเนี้ย มันไม่น่าจะใช่คนธรรมดาสักเท่าไหร่นะ อะไรอะ
There he is! What do you think? Oh, he'll do.
โอ้ my
We, for once, we agree.
fucking god แล้วหนีในเขาวงกตอย่างนี้เนี่ยนะ ตอนนี้นะ ผมต้องใช้แบตจะหมด แบตจะหมด
You lost him, you useless fuck!
อุ้ย
He got away! The groom will have us! Shut up!
อ๋อมีคนสั่งให้จับเรา หรือเปล่าฮะ
Find a way around. We know this ground. We don't mind hunting.
อึ๊บอึ๊บขึ้นไป
There's the bride. Here comes your bride, Mister Gluskin.
เขา เขาบอกให้ เปลี่ยนแบต
Give him other flesh.
แบตแบตจะหมดเรื่อยๆเลยเนี่ย
Very hard. Fucking hell.
save วิ่งแล้ว save วิ่งแล้ว โอ้ what the fuck is this shit? What the fuck? What the fuck is this shit? Oh my fucking god. นี่กูมาเจออะไรเนี่ย โอ้โห ภาพเด็กไม่ควรดู น่ากลัวมาก มีคนวิ่งฮะ แบตเตอรี่ผมไม่เคยเกินสามอะอยู่ที่มากที่สุดก็สี่ part ที่แล้วนี่มีเป็นกอบเป็นกำเลย <laughs> เคไปทางไหนเอ่ย อ่า ทางนี้ อุ้ย
Darling.
ใครเอ่ย ไปไม่ได้เหรอ อุ้ย
Did I frighten you? I'm awfully sorry, I didn't mean to. I know I've seen your face. Maybe just before I woke up. Though it seems like it's now, really.
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Let me clean. You don't have to be alone.
เอ้ย เอ้ย ใครวะ
You could make me whole. I could feel that emptiness inside you. Don't run from me!
โอ้ ย ใครก็ไม่รู้ทำไมไล่ต่อยกูอีกแล้ว ประตูเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้โดนต่อยแล้วกูโดนต่อย โอ้ยเจ็บ โอ้ยโดนละ โอ้ยอย่านะ อย่านะ โอ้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 กระโอ้โหตาย ตายเลย ตายเลยเหรอ เออ ผมต้องหนีไปทางไหนอ่ะ โอ้โห ตายเลย ข้างบนมีอะไรให้หนีไหม
Did I frighten you? I'm awfully sorry, I didn't mean to. We've met before, haven't we? I know I've seen your face.
Maybe just before I woke up. Though it seems I was here now, being with you.
ค่อยๆฮะ
Let me flee out. You don't have to be alone anymore. You could make them whole. I could fill that emptiness inside you.
ไปฮะ ไปยังวะ มันต้องเดินมาไม่ใช่เหรอ แล้วมันไปไหนอะมันเนี่ย ออกไปโพงเต็มหน้า อุ้ย อุ้ย
So many ways to find yourself.
โอ้ย เจอทางอะ Welcome home Saving แล้วนะครับผม โอเคนะฮะ อาจจะสั้นสักนิดนึง แต่ว่าเพื่อให้คลิปมันกระชับซะหน่อย ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในการ Cast Game Outlast The Whistleblower ใน part ที่ ห้า นะครับผม สำหรับวันนี้ part ที่ สี่ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อ โอเค แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม